สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KuCoin Thailand แพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการอนุญาตในประเทศไทยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูฟีเจอร์ในแอปกันว่าเราจะมีอะไรให้เล่นกันบ้าง วันนี้เนี่ยเราจะมาดูฟีเจอร์ที่เราจะได้รับบนแอปนะคะ ว่าเราสามารถใช้งานฟีเจอร์ไหนได้บ้าง หนึ่ง ค่ะ การอัปเดตข่าวสารและโปรโมชั่นที่หน้าหลักของแอป KuCoin Thailand สอง ตลาดและราคาคริปโตแบบเรียลไทม์ สาม ซื้อขายและก็เทรดง่ายๆบนแอป KuCoin Thailand สี่ สินทรัพย์ ยอดซื้อขายตรวจสอบการซื้อขายต่างๆ และก็พอร์ตของเราค่ะ ห้า หน้าการฝากถอนนะคะ ฝากถอนด้วยเงินบาทสะดวกมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือว่าเทรดมานานแล้วเนี่ย แอปนี้ก็สร้างมาแบบว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน พิงเองก็ลองเทรดมาแล้วด้วย คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเงินทั้งจำนวนในการลงทุน โปรดศึกษาและลงทุนตามความเสี่ยงที่รับได้ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพิงจะมาสอนใช้ฟีเจอร์อะไรบนแอป KuCoin Thailand รอติดตามกันได้เลยนะ สนุกแน่นอน